<coughs> มา สวัสดีนะครับพี่น้องมามื้อนี้ พามานั่งใต้ฮ่มบักยมมือเก่านะครับพี่น้องนี่เต็มต้นนะครับเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง พามานั่งกินบักส้มนะครับหลังจากห่างหายจาก วงการบักส้มไปนานนะครับพี่น้องโอ้เข็ดโดนนะครับตั้งแต่คลิป ไทย กินตำบักยมใส่หัวปีนะครับพี่น้องโอ้ กะหยุดการกินบักส้มมาโดนเติบนะครับพี่น้องมามื้อนี้พาพี่น้องมาเติมวิตซีวิตามินซีสูงๆนะครับพี่น้องที่หาได้จากผลไม้ใกล้โตนะครับพี่น้องเอามา ก่อนกิน กระดกน้ำสักนิดนะครับพี่น้อง มาพี่น้องเอ้ย นี่บักยมของเรา หน่วยใหญ่เลยครับ กับพริกเกลือ คือพอสมัยเป็นเด็ก อยากได้เข้มๆก็นี่ครับ1แก้วแก้วนี่ก็จะประมาณ300 ml นะครับ หอมหวานอร่อยสดชื่นนะครับนี่ง่ายสุดแล้วในการที่จะเพิ่มวิตซีให้กับร่างกายและเสริมภูมิคุ้มกันนะครับในช่วงเวลานี้โควิดกำลังระบาดแรง นะครับ มา จวดบักยมกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับ โอ้ย สมทะลุแวน สุดยอดนะครับพี่น้อง สำหรับ FC ท่านใดนะครับ หรือคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่เบิ่งอยู่ โอ้ยส้มแข่วนำ จัดครับพี่น้องบ่หลาย จัดเลย มื้อนี้พาพี่น้องมาเติมวิตซีนะครับ เติมวิตามินซีให้กับร่างกาย ต้องนี่เลย สแลนด้าดริ้งค์วิตามินซีสูงถึง 200% นะครับ เพียงพอ กับการที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายนะครับพี่น้อง หอมอร่อยสดชื่นนะครับ เกือบหลอดทิ่มตา <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้อง มาชวนพี่น้องเติมวิตซี สูงๆแล้วก็กินหมากยม สีส้มๆสู่พี่น้องเบิ่งนะครับ เพื่อคิดอยากนำกับแซมพ่อบ้านอินดี้ข้าแม่ใหญ่จัดไปครับนี่ สุดยอดไปเลยครับ